ครับ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการเลือกนะครับ Ubuntu เวอร์ชันให้เหมาะกับเวอร์ชันของ Odoo นะครับนั่นหมายความว่ายังไงนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ คือ Odoo ครับมันมีมาหลายเวอร์ชันมากครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน9 จนถึงปัจจุบันนะครับ จนเป็นเวอร์ชัน17 แล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะยังใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเวอร์ชันเก่าก็เรียกว่าฟังก์ชันมันก็ยัง stable อยู่นะครับ ทีนี้วิธีการเลือกนะครับOdoo เวอร์ชันให้เหมาะกับเวอร์ชันของ Ubuntu ทำยังไงนะครับผม ก็คืออย่างนี้ครับ Odoo จะใช้ตัว Python เป็นตัว core หลักที่ใช้ในการรันระบบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาดูว่านะครับ เวอร์ชันของ Odoo นะครับ สมมุติเป็นเวอร์ชัน17 นะครับ สังเกตว่านะครับเวอร์ชัน17 เราจะใช้ Python 3.10 เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่ง 3.10 เนี่ยมันมีใน Ubuntu เวอร์ชันไหนนะครับ ก็คือจะเป็นถ้าเป็น Ubuntu เวอร์ชันที่ 23 จะเป็นเวอร์ชันที่ 31 นะครับ นั่นหมายความว่า Ubuntu 23 คือใช้เวอร์ชัน17 ได้นะครับ หรือว่านะครับ Python Ubuntu 22 ก็จะเป็น Python 3.10 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือตั้งแต่ Ubuntu เวอร์ชัน22 ขึ้นไปก็จะเหมาะกับ Odoo เวอร์ชัน17 นะครับ เพราะว่า Python ต่างๆ เนี่ยมันรองรับนะครับ แล้วก็เป็น Python ที่ติดมากับระบบเลย เราไม่ต้องมาอัปเกรด Python ซึ่งการอัปเกรด Python นะครับ จะทำให้ระบบของ Ubuntu ที่เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันอาจจะไม่เสถียรได้นะครับในบางจุดนะครับ เพราะว่า dependency หรือว่าตัว โปรแกรมต่างๆ ที่ติดมากับตัว Ubuntu เนี่ย มันจะมากับ Python ที่เป็นเวอร์ชัน default เลยนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่เราเลือกนะครับ ผมสรุปนะครับว่า Odoo เวอร์ชัน17 นะครับ ก็คือจะเหมาะมากที่สุดก็คือจะเป็น Ubuntu 23 แล้วก็ 22 นะครับ ส่วนเวอร์ชันถัดไปนะครับUbuntu 20 นะครับ เหมาะกับ ตัวเวอร์ชันไหนของทาง Odoo นะครับ เราก็ต้องมาดูที่ตัว Release Note ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ผมกลับมาดูที่เวอร์ชัน16 นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะเห็นว่าเวอร์ชัน16อะครับ มันจะใช้ Python ตั้งแต่ 3.7 ขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่า 20 เนี่ย เราสามารถใช้กับเวอร์ชัน16 ได้นะครับ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะใช้กับเวอร์ชันอื่นได้ไหมนะครับ เช่นเวอร์ชัน15 เวอร์ชัน15 ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทำไมเราถึงต้องจำเป็นต้องเลือก ไอตัว Ubuntu OS นี่ครับเวอร์ชันให้เหมาะกับตัว Python เพราะว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราติดตั้งตัว Odoo อะครับ มันจะมีไลบรารีต่างๆ มากมายเลย ที่จะติดตั้งมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราใช้เวอร์ชันของ Ubuntu เก่าๆอ่ะมันอาจจะไม่รองรับไลบรารีพวกนี้ที่ใช้ในการอัปเกรดระบบนะครับ ก็คือเราเลือกเวอร์ชันของ Ubuntu ให้เหมาะไปเลยตั้งแต่แรกจะดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครจะเล่นเวอร์ชัน17 นะครับ ผมแนะนำก็จะเป็น 3 ตัวนี้ครับที่ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ 20 เนี่ย ถ้าเราจะเล่นนะครับ ก็จะต้องมีการอัปเกรด Python โดยใช้ default ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อทำการอัปเกรดนะครับผม ถ้าจะใช้เวอร์ชัน20 นะครับ Ubuntu 20 แล้วก็ถ้าเป็นยิ่ง 18 นะครับ ยิ่งว่าอัพก็ได้นะครับ แต่จะอัพยากระดับหนึ่งเลย ถ้าเราใช้เวอร์ชัน18 แล้วเราต้องการที่จะลงติดตั้ง Odoo เวอร์ชัน17 เนี่ยจะเรียกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่จะใช้ยาก ทีนี้เรามาดูประวัติของ Odoo ดีกว่านะครับ จะเห็นว่า Odoo มัน release note มานี่นะครับ ก็ source code ต่างๆของ Odoo ก็เข้าไปดึงมาได้จากที่นี่นะครับ แล้วก็ Ubuntu ปัจจุบันนะครับ Ubuntu เวอร์ชันปัจจุบันมีถึง 23 แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันที่เพิ่ง launch ออกมานะครับ ซึ่ง release ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่ลงท้ายด้วยตัว LTTS ตัวนี้ครับ จะเรียกว่านะครับมัน stable กว่านะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งตัว Ubuntu ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น 23 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลองว่า Python นะครับ Python 3 ของมันเนี่ยครับ Python 3 ของ Ubuntu 23 เนี่ย มันติดมาเลยก็คือเวอร์ชัน3.11 นั่นหมายความว่า Odoo 17 รองรับแล้วก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า Library เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ match นะครับ เดี๋ยวผมลองทำการติดตั้งดูนะครับ ถ้าอย่างนั้น สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีปลดล็อกความเร็วของ Odoo ให้เร็วเพิ่มขึ้น 5 เท่านะครับผม แล้วก็กดไปครับ ก็รอมันติดตั้งนะครับ เพราะตอนนี้ผมติดตั้งโดยใช้สคริปต์ในการติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอีกเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องของAndroid App ที่ทางพวกผมเขียนขึ้นมานะครับ ที่จะใช้งานกับตัวระบบ Barcode แล้วก็ลิงก์กับตัวของระบบของทาง Odoo ด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายเรื่องนี้เป็นคลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราก็ติดตั้ง Odoo ไปครับ ส่วนการปลดล็อกความเร็ว Odoo ให้ได้มากถึง 5 เท่า 3 ถึง 5 เท่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้เราปล่อยมันติดตั้งไปเลยนะครับ สรุปนะครับ การเลือกความเร็วของการเลือกเวอร์ชันของ Ubuntu เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการเล่น Ubuntu Odoo เวอร์ชัน17 นะครับ ผมแนะนำนะครับ Ubuntu 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 20 ก็ติดตั้งได้ แต่ต้องอาจจะอัปเกรดนะครับ หรือว่า 18 ก็ได้แต่ต้องอัปเกรดนะครับ ซึ่งการอัปเกรดนี้เรียกว่าใช้เทคนิคระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันเป็นอัปเกรดแล้วก็เลือก Python Alternate อะไรด้วยนะครับผม กับอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวที่สำคัญเลยก็คือพวกนี้ครับ พวก library ต่างๆ บางทีถ้าเป็นUbuntu ที่เป็น default ของมันนะครับ มันจะ match มากกว่านะครับ ในการใช้งานพวกนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำ list ไว้ให้นะครับ ในการติดตั้ง Ubuntu ให้เหมาะกับเวอร์ชันของ Odoo ก็คือสรุปว่าถ้าเป็น 17 นะครับ ไป 22 ถึง 23 แต่ถ้าต่ำกว่า 17 นะครับ ก็คือจะเป็น 20 18 ก็ได้นะครับผมตรงนี้ ส่วน 18 ก็จะต้องมีการอัปเกรดนิดนึงนะครับ มีอัปเกรดเวอร์ชันของ Python นิดนึงตามนี้นะครับ เพราะว่า 18 มันจะไม่รองรับ สมมุติตัวนี้เป็นผมต้องการจะติดตั้งOdoo 15 นะครับ ถ้าเป็น Python 3.0 นะครับ ตัว default ของ 18 เนี่ยมันเป็น 3.6 ก็อาจจะต้องมีการอัปเกรดกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน18 ก็ถือเป็นเวอร์ชันที่นิ่งมากนะครับ ทำไมเราถึงนิยมใช้ Ubuntu เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในการทำเซิร์ฟเวอร์ของทาง Odoo นะครับ เพราะว่าตัว Ubuntu มันเป็น Linux ครับ แล้วก็มันมีความเสถียรค่อนข้างมาก ในการรันระบบเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นฝั่ง Linux เนี่ย เรียกว่าเราเปิดไว้ 10 ปี 20 ปีนะครับ ถ้าไม่โดนแฮ็กหรือว่า ไม่โดนอะไรจริงๆนะครับ ก็เรียกว่าเปิดไว้ได้สบายๆมากนะครับ สมมติฮาร์ดดิสก์ไม่เต็มหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ปัญหาของ Ubuntu ในการใช้งานกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ก็อาจจะ เรื่องการเจาะระบบก็มีตัวป้องกันหมดนะครับ เรียกว่าการตั้งค่าในฝั่งของ Ubuntu นี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการเลือกเวอร์ชันของ Ubuntu ให้เหมาะกับเวอร์ชันของทาง Odoo ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ